ทุสบายดีนี่แมนผู้คลลึกลับในองค์กรดีด็มาเสนอเงินหนึ่งล้านเรียนแต่มีขอแม้วา่าบาต้องรับข้อเสนอในการผูรกเปตภคีของเขาโอ้ขอบใจจัดไปเฮ้ยท hey, ุกคนมือว่านี่มีสรายปริศนาส่งภารกิจมาหายคอยนอโดยมีเงินร่างวันเดิมพันเป็นหนึ่งล้านเหรียญเออจุดนักไม้ขององค์กรปริศนาหันแมน เขานัดข่อยมากอยู่หอาักเมืองชาเลนจ์นี่มีเวลาจํากัดมีเวลา1นึ่งสโมงสามสินาทีในการเหตุใหแ้แล้วเนาะแล้วตอนเข้าไปถึงจุดจุดใดจุดหนึ่งของภารกิจนั้นแล้วเขาส่สงไม่เถื่อว่าเข้าตองไปหาให้ครบหาสถานที่เขาส่งห้มากโอเคตอนนี้เขาส่งมาหายแล้วเนาะว่าภารกิจแหลกแมนตกองไปคว้ามิตรภาพเล่าญี่ปุน่นโอเคนี่แมนภารกิจแหลกไปกันเลย ซึ่งตอนนี้พอรักเมืองกับครัวมิตรภาพไทยล่าแมนห่างกันเกือประมาณ2กิโลเมตรขอต้องหอต้องรีบไปเพราะว่าซมโมมีจำกัดเพราะว่าตอนนี้เกมมันหายกำหนด1ึ่งซมสมง30นาทีโอเคไปกันซึ่งแผนข่อยขอจะเฮ็ดแนวนี้แพนหันแมนพอสีงาเปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเวลาจะเหลือประมาณ30นาทีไว้จังสีสปีดปลัน <laughs> ก็น,นี่เคยกัจจุแค้มคลองแหละเนาอขวามิตรภาพล่าญี่ปุ่นแมนยูสทั้งนั้นไปเข้าไปให้ไปกันนู่นทุกคนขว่าเล่าญี่ปุ่นไปคว่าให้ไวที่สุดละเว,วลาผมมอสซมละตอนนี้ไปไปไปเวลามีจำกัดหอยต้องทำเวลาให้ไว้ไก่อนเสียงสามว่ได้ ตอนนี้ข่อยมาหอดวงเวียนแล้วเนาะเหยาคว้านี่มันคว้ามิตรภาพเล่าญี่ปุ่นโอเคไปนี่ทุกคนดีทั้งแล้วเนี่นิดเดียวมิสเตอร์แหลกหอดสีผ่านแล้วไปเดินด่วนเลยเวลามีจำกัดนี่ทุกคนหอดแล้วไปไปงามไปกันไปถ่ายให้มันจบๆภารกิจอีกกันเอาเหลืองอยู่เอาเหลืองอยู่นี่หอดแล้วเอาหาวิวงามๆามายก่อนเดี๋ยวเข้าบาร์บอพานี่ไม่ได้ปะ มุงมีเนาะนี่โอเคอุ๊บโอเคมาเบิ่งภารกิจต่อไปเลยมาแม่นเป็นภารกิจอีหยังต่อไปภารกิจต่อไปแม่นเขาให้เฮาไปแฟนซิปมอแฟนซิปมอโอเคกลับบ่ไกลจากนี่ป้ายกะประมาณ1กิโลเมตรถือว่ามิสซันนี่ห่อซ้ำเร็จแล้วเนาะเขาคอนเฟิร์มละไปนี่ทางไปแฟนซิปมอเฮากะไปทางวงเวียนคือเกา่าแล้วเ้าย่างไปซื้อจังเอี่ยวขวาไปก็ นี่แม่นทางไปแฟนซิปเฮาจากต่อ้าตลาดเดี๋ยวก็ไปทางขัวเล่ามิตรภาพเท่ากับไปทางไหนขึ้นกันเดทางมุงเวียนเท่ากับออมไปทางนั้นต้นนี้กาหาโมงแหละผ่านไป30นาทียังเหลือให้อีก3ภารกิจเนาะว่าไปทางไหนมาเบิ่มกันไป โอเคเรื่อยๆเนาะข้างนี้มัน,น่อไปอีกบ่หอดสองร้อยสามร้อยเมตรก็ทีิหอดแฟนสิบมอลเลยนี่หอดแล้วสุกคนนอีข้างเขาไปตลาดสบายดีเออไม่แล้วเนาะตลาดสบายดีกับคิดอยู่กับแฟนสิบมอไปไปเ้องหอดแล้วเร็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 วหอดแล้วว้าเขามีเด็บไฮโฮปแล้วก็ทรงมิสซันให้เขา เว okay. นชิปมอลโอเคยางสีเนาะตอนนี้ถ้าก็ออกจากแฟนซิปแล้วเนาะเขาก็ทรงภารกิจมาให้ว่าไปสนามแดงภารกิจต่อไปมันไปสนามแดงโอเคห้างจากนี้กะ1กิโลเมตรที่กันไปต่อเขาผ่านไปแล้วเนาะสามนาทีก็เหเลือดที่สิบนาทีเขาทำเวลาดีอยู่กับระยะเวลาท่าแบบนี้เขาทำเวลาดีพอสมควรอยู่ เดี๋ยวว่ายัางเหลือ30นาทีนี่ขอยต้องเร่งสปีดแหละตามแผนเฮาเร่งสปีดแลนด์มิกาสนามกีฬาเขามีกิจกรรมยังกับโมหูเนาะเดี๋ยวว่ายายาห้จุดแลนด์มาร์กนี่เป็นสถานที่เทพธารกิจของเฮามิซันได้ยังกลับมใหม่ขึ้นเลยสนามกีฬากับแฟสติบอลนี่กับ,บ่ห่างจากกันหลายปันได้กับซ้ำซ้ำหลอดเมตรประมาณนั้นขอเนาะยาห้เป็นแลนด์มาร์กนี่เป็นมิชั่นเฮาเป็นชาเดนเฮาไป นี่ฮอแล้วจะ่วมาคอยต้องหามุมดีๆในการสายก่อนอสั่นโบได้สั่นโบได้เลยหามุมก่อนหามุมเนาะทุกคนนี่มุมนี้มิชั่นต่อไปฮาแมนเขาให้ฮอไปโอท็อปแมนเขาต่อไปจุน,นัดเนาะข้างจากสนามแดนนี่ประมาณ2กิโลสองกิโลครึ่งประมาณนะแน้นี้ต้องอันนั้นเว้ยผมซึกว่า มันสิมี่สองสถานที่ต่อจากนี้ยเปนคือแลนด์มาร์กของบาซ่จุดที่หนึ่งกับแมนแคมป์ของจุดที่สองกับสนามกีฬาซึ่งจริงที่โคบูอยากได้สุดนามเป็นสนามกีฬาเพราะว่ามันอยู่ไกลจากโอท็อปสองกิโลสองกิโลครึ่งอืมแมนโมเมนต์โอท็อปแฟนซิมอลอะไรห่างจากแฟนซิมอลกิโลครึ่งกับใกล้เติบเลยกับทวานาอย่า ไปเป็นมิสเตอรนั่นไปหันพุทคจ์ศรี่านหรือเปล่ตอนนี้กะมาไปสาซื้อนาทีแล้วโอเคอเบิงต่อทาวน้าายไดย้แคมของแล้วจุกคนไปตอนนี้อยากได้นำให้ตอ้องหาเป็นสอหนังก่อนยาวมากหนึ่งสมงไปปว,วดปวดขาไปหาสีหนังก่อน้อหนังโมเสือเนี่ยตุกกลางโบยน็นขอบใจได้นำมาแล้ว ากินแบบจุกบๆกันลุยก,กันต่อนะทุกคนไปตอนนี้เหลือส้างนาที่มันต้องเล็งล,ล่ะกลายจากในโอท็อปการที่หนึ่ง,งเล็งละ่ะเข้าตรงฝาแล้วเหลือชิบหานาที่เดือยวปโบทันทวานามาเป็แนแคมป์ของจุดแลนด์มาร์กต่อไปอังสันโอ้ทันอาลี ไกลสุฮอัแล้วทุกคนยังอีกเหลือ100เมตรนี่ฮอตแล้วทุกคนแต่สิหกโมงแล้วบรรยากาศกาพันทางจิมมืดนี่ตลาดคูดท็อปเข้าอยู่ตัวหนาสถานีตำรวจออไปไปแลนด์มาร์กต่อไปมันแค้มของมันอยู่กใกล้ๆนี่เอง ก็ต้องถอดเละก่อนมันมืดตอนนี้ โอเคสบายข้นหลายเฮ้ยใจหอดแล้วอ่ะใหอดแล้วยสเยสออู้หวันละหอดแล้ว นี่ฮอดแล้วแค้มของมาเข้าาจหุบก,กันว้าชิดไปไปทุกคนแด่คำสั่งจากพู้ปริศนาวา่าหายไปฮอลักเมื่อขึ้นเกาโอเคฮลัลโหล ปรเเ็ดภารกิจของเจ้าที่หมอไม้ให้งสำเร็จแล้วมีอยา่างคอยหูว่าเจาต้องเห็ดภารกิจนี้สำเร็จแต่มีอย่างหนึ่งที่คอยเสี่ยงไว้เป็นสองจดุดหมายจะไปหาเอาอีกหนึอยู่ในกลุ่มใหม่เ,เงินว่ตสองจุด,มดมหมายหนึ่งแสนดอลลาร์ โอเคจบคลิปไป